สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาอัปเดตตู้ไม้น้ำนะ อายุอานามก็น่าจะ4-5 เดือนได้แล้วมั้งหรืออาจจะมากกว่านั้นนะครับก็พอดีไม่ได้นับแบบจริงจังอะ ปรับเปลี่ยนมาก็หลายแบบหลายสไตล์เลยนะครับณปัจจุบันตอนนี้ก็จะเห็นว่า ผมจะเลี้ยงอยู่ประมาณ2สีหลักๆนะสีเขียวกับสีแดงครับ ส่วนชื่อต้นไม้เนี่ยจำได้ไม่หมดนะขออภัยด้วยละกันมุมขวาพุ่มสีแดงๆนะครับก็จะเป็นโลทาร่านะจำได้แค่ชื่อพันธุ์โลทาร่าครับตอนนี้ก็ยังไม่แน่นสักเท่าไหร่นะก็ต้องตัดแต่งกันอีกพักระยะหนึ่งอะแล้วก็จะมีใบที่เป็นยาวๆเนี่ยเดี๋ยวจะขึ้นชื่อให้ดูแล้วกันนะครับอันนี้ จำชื่อไม่ได้เหมือนกันตอนซื้อมาเนี่ยมันเป็นสีเขียวๆเป็นใบบกครับต้องเอามาเลี้ยงไว้สักระยะหนึ่งมันถึงจะกลายเป็นสีแดงนะแล้วก็ยาวขึ้นมาประมาณนี้จริงๆมันยาวมากนะด้านหลังก็จะมีอีกครับประมาณสัก2พุ่ม2ต้นมันยาวแบบว่าใบเนี่ยสูงเกินผิวน้ำอีกครับมันก็จะอย่างที่เห็นด้านหลังนะเนาะ ก็ยังไม่ได้ตัดแต่งอะไรมันนะครับไม่รู้ว่ามันตัดแล้วมันจะสวยไหม ก็ปล่อยอย่างนี้ไปก่อนนะ และล่าสุดในช่วงหน้าร้อนเนี่ยผมไม่รู้ว่าเป็นที่อุณหภูมิน้ำมันร้อนขึ้นหรือเปล่านะครับทำให้ใบมันเริ่มมีละลายไปบ้างอ่ะเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูแล้วกันนะครับใบมันจะออกแบบประมาณอย่างนี้นะครับละลายไปอย่างเงี้ย อุณหภูมิน้ำ ในช่วงหน้าร้อนก็ตู้ของผมเนี่ยมันอยู่ประมาณ 27-28 ถึง 30-31 องศาได้เลยอ่ะในห้องก็จะมีการเปิดแอร์อยู่เป็นช่วงๆนะครับช่วงกลางวันช่วงกลางคืนแต่ก็ไม่ได้เปิดทั้งวันนะตู้ก็จะมีพัดลมตัวหนึ่งเอาไว้ช่วยด้วยนะครับต่อมานะครับพุ่มตรงกลางก็จะเป็นมอสสไปกี้นะ ตัวนี้โดนตะไคร่เล่นงานแบบหนักมากปัจจุบันก็ยังมีตะไคร่อยู่แต่ก็พยายามคีบออก ไปเยอะแล้วพยายามกำจัดต่อสู้กับมันอยู่นะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับที่คุมพื้นเนี่ยแฮร์การ์ดมินิ ก็โดนตะไคร่ อยู่เหมือนกันนะปลาสอดดำที่เอามาลงเนี่ยมันกินตะไคร่บ้างนิดหน่อยนะครับไม่ได้กินแบบเยอะแยะมากมายอะไรขนาดนั้นอะเท่าที่เห็นนะเห็นไหมมันก็จะมีไปตอดๆกินอยู่บ้างเนาะ แล้วก็พุ่มตรงกลาง2ต้นจะเป็นอนูเบียสแคะครับตอนซื้อมาเนี่ยต้นเล็กนิดเดียวเองนะตอนนี้มันก็เริ่มโตขึ้นมาแล้วอย่างที่เห็นเลยครับแล้วก็ต่อไปนะครับมุมซ้ายนะ ที่เป็นเส้นๆเหมือนเทปก็จะเป็นรากดำใบแคบครับเฟิร์นรากดำใบแคบอันนี้ซื้อมาพุ่มประมาณ กำปั้นไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปเอามาเลี้ยงจนมันแบบแตกยอดออกมาแบบฟูเต็มที่เลยอ่ะนี่คือแค่ส่วนหนึ่งนะมันจะมีที่ผมแยกเอาไปพักเอาไว้อีกประมาณสัก 3-4 พุ่มได้เลยนะครับพุ่มประมาณนี้เลยเยอะมากในตอนนี้ครับเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูแล้วกันหลักๆประมาณนี้นะ ส่วนปลานะครับสิ่งมีชีวิตก็จะมีตัวสีแดงๆเนี่ยครับผมจำชื่อไม่ได้นะครับมีอยู่4ตัวนะแล้วก็ปลาสอดดำเนี่ยผมซื้อมาคู่เดียวนะไอ้คู่ที่เห็นว่ายอยู่เนี่ยแหละครับอันนี้คือคู่ประจำเลยประจำตู้เลยเลี้ยงมาตั้งแต่ตั้งตู้แรกๆเลยครับทนมากครับออกลูกออกหลานออกมาแบบเยอะแยะมากมายเลยอะแต่เลี้ยงลูกมันเนี่ยรอดมาจริงๆไม่กี่ตัวนะไอ้ที่เห็นนั่นก็คือลูกมันทั้งนั้นเลยนะครับแล้วก็มีที่ผมแยกเอาไปเลี้ยงอีกประมาณส่วนหนึ่งนะครับหลายสิบตัวอยู่แล้วก็จะมีหอยขาว3ตัวครับน่าจะ ตายไปตัวหนึ่งมั้งผมไม่เห็นมันมานานแล้วตอนนี้ก็จะเห็นอยู่แค่2ตัวเท่านั้นออโต้ตัวหนึ่งตัวนี้ก็ทนมากครับเลี้ยงมาตั้งแต่ตั้งตู้แรกๆเลยน้องก็อยู่มาอย่างเงี้ยดูดกระจกกินตะไคร่ไม่ได้ให้อาหารเป็นเฉพาะเจาะจงสักเท่าไหร่นะครับน้องหากินตามในตู้ แล้วก็ไม่ค่อยขี้อายนะโชว์ตัวอยู่บ่อยๆแบบนี้ครับเห็นปะกำลังดูดกระจกอยู่แล้วก็มีกุ้งแคะด้วยนะครับผมลงประมาณ 10-20 ตัวเลยอะแต่มันก็เริ่มละลายหายไปหมดแล้วอะณปัจจุบันตอนนี้น่าจะตายไปหมดแล้วครับ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเหมือนกันนะอาจจะ คุณภาพน้ำหรือเปล่าไม่แน่ใจนะก็เดี๋ยวค่อยว่ากันจะมีหลงเหลืออยู่ก็ที่ผมแยกไปไว้อีกตู้หนึ่งครับในตู้นี้กุ้งแทบไม่เหลือแล้ว แล้วก็อุปสรรคหรือว่าปัญหาในตู้ที่เท่าที่เจอมา ช่วงหลังๆเนี่ย ตะไคร่เส้นขนสีเขียวๆอ่ะเยอะมาก หอยอันนี้เยอะเลยครับหอยบุกตู้มากับต้นไม้ที่ผมซื้อมาครับแล้วก็ไม่ได้กำจัดแบบเป็นจริงจังอ่ะจนมันออกลูกออกหลานแพร่กระจายเต็มตู้เลยผมก็เลยลงปักเป้าแคะเอาไว้1ตัวก็มันน่าจะแอบอยู่นะครับทำงานได้ดีนะปักเป้าแคะมันจะกินหอยตัวเล็กๆเล็กกว่าปากมันน่ะหรือเล็กกว่าตัวมันน่ะได้แบบสบายๆเลยแต่ถ้าตัวที่ใหญ่กว่าตัวมันกินไม่ได้นะครับหอยที่ผมลงไปเนี่ย มีหอยบัดฮอนลงไปเพิ่มแล้วมันก็ออกลูกออกหลานเต็มไปหมดแล้วผมก็สังเกตเห็นว่าหอยบัดฮอนเนี่ยมันกินยอดไม้ครับมันแทะใบไม้ของผมเนี่ยแหว่งหมดเลยอ่ะผมก็เลยต้องพยายามแยกออกตอนนี้คีบออกไปหมดแล้วเรียกว่าหมดก็ไม่ได้นะมันก็ยังเหลืออยู่บางส่วนนะครับที่แบบตัวเล็กๆที่มาเอาออกยากอ่ะไม่เป็นไรนะเดี๋ยวส่งปักเป้าลงไปจัดการเอาสิ่งมีชีวิตหลักๆก็น่าจะประมาณนี้ครับ แล้วก็ ยังไม่คิดที่จะลงอะไรเพิ่มในตอนนี้นะคงสภาพเท่านี้เอาไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวรอดูก่อนแล้วกัน ก็อัปเดตอย่างก็เปลี่ยนคาร์บอนยีสต์มาเป็นคาร์บอนถังนะก็สะดวกมากกว่าเดิมหรือเปล่าไม่แน่ใจนะมันใช้งานสะดวกอะไรแต่มันจะลำบากตอนไปเติมเพราะว่าแถวบ้านผมเนี่ยมันหาที่เติมยากครับผมต้องไปฝากร้านที่ซื้อมาให้เติมให้ ก็อยู่ประมาณสัก150 บาทถึง200มั้งถ้าจำไม่ผิดนะต่อรอบต่อครั้งอะที่ไปเติม ผมมีถังประมาณ 2 ลิตรนะครับ ถังคาร์บอน เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูแล้วกัน แล้วก็ช่วงนี้คาร์บอนถังมันล่าสุดเนี่ยคาร์บอนถังมันหมดแล้ว ยังไม่ได้ไปเติมเลย ก็เลยมาผสมคาร์บอนยีสต์ใช้ไปก่อน ชั่วคราวนะครับ แก้ขัดว่างๆก็เดี๋ยวจะหาเวลาหิ้วถังไปฝากเติมที่ร้านนะ ต้องมันใช้เวลานะครับ เวลาไปเติมมันไม่ได้ว่าได้เลยนะ เติมแล้วทิ้งเอาไว้แล้วก็อีกอาทิตย์หนึ่งไปรับอะไรทำนองเนี้ยครับ เอาล่ะคลิปนี้ก็มาอัปเดตเท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะ ใครมีคำถามหรืออยากจะพูดคุยแนะนำอะไรยังไงก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผม สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับ บ๊ายบายครับ